เราจะไม่หยุดวิ่งจนกว่าร่างกายจะไม่ให้เราวิ่งต่อ เราจะไม่หยุดวิ่งจนกว่ามันจะขอให้เราพอ งานวิ่งในต่างประเทศที่ประทับใจต้องยกให้เกียวโตมาราธอน สองพันยี่สิบ ที่เพิ่งผ่านไปเลยค่ะ เพราะว่าทันทีที่ได้ทราบว่าตัวเองอ่ะได้ไปเกียวโตมาราธอนกับทีม ซี ดับเบิลยู เอ็กซ์ หลังจากนั้นไม่กี่วันก็ข้อเท้าพลิกทำให้เราอ่ะไม่สามารถซ้อมวิ่งได้เหมือนเดิม อาศัยการกายภาพช่วยเสริมความแข็งแรงตรงสะโพกตรงนั้นตรงนี้ แล้วก็ไปหาคุณหมอหลาย ๆ ที่ว่าอาการที่เราเป็นเนี่ยจะเร่งให้หายอ่ะภายในหนึ่งเดือนภายในสองเดือนภายในอะไรเงี้ยทันไหม คุณหมอหลาย ๆ ท่านก็บอกว่าไม่ทัน หรือบางท่านก็บอกว่าเราอ่ะไม่สามารถวิ่งจบ สี่สิบสองเค ได้แน่นอน เราต้องจอดตั้งแต่ สิบเค แรก ไม่น่าถึง สิบเค แรกด้วยซ้ำอะไรเงี้ยค่ะ แต่ว่าก็มีคุณหมอท่านหนึ่งที่ยังเชื่อมั่นในเป้าหมายเดียวกับเรา เขาก็เลยช่วยรักษา ช่วยให้คำแนะนำมาเรื่อยๆ จนกระทั่งมันดีขึ้น อาการเราดีขึ้นเรื่อยๆ แต่ก่อนวิ่งหนึ่งสัปดาห์ ก็ดันบวมขึ้นมา เราก็เลยคิดว่าโอเคเราทำใจระดับหนึ่งแล้วว่าถึงมันจะดีขึ้นมันฝืนวิ่งได้ แต่เราอาจจะวิ่งไม่จบก็ได้ในวันนั้นเลยค่ะ วันก่อนหน้าที่จะลงสนาม เราจะต้องมีแบบโพสต์ว่าเรา bib อะไรเพื่อให้แบบเพื่อนๆเราหรือผู้ติดตามเราเขามา track ว่าเราวิ่งไปถึงไหนแล้วในสนาม ตอนที่เราพิมพ์ status เพื่อแจ้งว่าเรา bib อะไรเนี่ย เราก็นั่งร้องไห้ว่าพรุ่งนี้เราไม่น่าจะวิ่งจบแน่เลย เราน่าจะต้อง ดี เอ็น เอฟ ด้วยเหตุผลของความบาดเจ็บที่ข้อเท้าเรา เราไม่อยากทำให้ทุกคนที่เฝ้าดูเราอยู่เขาผิดหวัง วันนี้มันเป็นวันสุดท้ายแล้ว แล้วเราก็ดู condition ตัวเองว่าไม่น่ารอด ก็เลยเสียใจนิดนึงว่าพรุ่งนี้ทุกคนต้องผิดหวังกับเราแน่ๆเลย แต่ว่าพอก่อนจะวิ่งเราก็บอกตัวเองว่าเราจะไม่หยุดวิ่งจนกว่าร่างกายจะไม่ให้เราวิ่งต่อ เราจะไม่หยุดวิ่งจนกว่ามันจะขอให้เราพอ เราก็ได้โค้ชของทีม ซี ดับเบิลยู เอ็กซ์ อะค่ะ แล้วก็พี่หนุ่ม Runner Journey แล้วก็พี่สัน แล้วก็ทีม ซี ดับเบิลยู เอ็กซ์ หลายๆคนที่วิ่งไปพร้อมๆกัน พอเรามีเพื่อนไปด้วยกันแล้วเนี่ย เราก็อุ่นใจบอกกับตัวเองอย่างเดียวว่าตามเขาไปให้ได้ อย่าหลุดแค่นั้นพอ เขาวิ่งเพจอะไรเราวิ่งเพจนั้น เขาหยุดตอนไหนเราหยุด คือเราจะไปกับเขาบอกตัวเองแค่นี้ มีจังหวะที่เราไม่ไหวเหมือนกัน คือด้วยความที่ไม่ได้ซ้อมอย่างถูกวิธีมาเป็นเวลานาน เนื่องจากบาดเจ็บเนี่ยทำให้ระหว่างวิ่งอ่ะมีเหนื่อยเหมือนกัน แต่บอกตัวเองว่าต้องไม่หลุด ต้องไม่หลุด แล้วสนามเกียวโตคือเนินเยอะมาก จังหวะขึ้นเนินพี่เขาก็เร่ง <laughs> จังหวะลงเนินก็เร่ง แล้วระหว่างทางพอมันเกิน ยี่สิบ โลอะค่ะ แล้วก็แบบทำได้นี่ เรารู้สึกเจ็บนะคะ ตอนนั้นแต่ มันยังเจ็บแบบทนไหว ไปต่อไปต่อ พอไปต่อเสร็จแล้ว เราก็เริ่มรู้สึกตึงที่ขา ตึงน่อง ตึงต้นขาอะไรเงี้ยค่ะ เข้ามาแทนที่ความเจ็บ หลังจากนั้นเราก็บอกกับตัวเองว่าเรามา ยี่สิบ โลแล้ว คราวนี้เราไม่ยอมแพ้แล้ว เราไม่ยอม ดี เอ็น เอฟ ยังไงเราจะต้องจบให้ได้ ก็เริ่มคำนวณเลยค่ะ มันจะมี cut off แปด จุด พี่สันก็ช่วยตองคำนวณว่าเนี่ยจุดนี้เราผ่อนได้นะ จุดนี้เราต้องเร่งนะ ประกอบกับเพื่อนร่วมทางก็เชื่อมั่น support เราด้วยเนี่ยทำให้สนามนั้นอะตองจบมาได้ด้วยเวลา ห้า ชั่วโมง ห้าสิบห้า นาที คือก่อน cut off ห้า นาที ดีใจมากแบบร้องไห้ว่า เพราะว่าเราไม่คิดว่าเราจะทำได้ แต่พอมันทำได้ความสุขมันยิ่งทวีคูณนะคะ มันไม่ใช่แค่วิ่งจบ เรามีความสุขแต่มันคือเราคิดว่าเราจะไม่จบด้วยซ้ำอะแต่การที่เราเอาชนะทุกๆอย่าง เอาชนะอารมณ์ของตัวเอง เอาชนะความรู้สึกกลัว แล้วบอกตัวเองให้ไปต่อตลอดเวลา มัน มันช่วยเราได้เว้ย เราทำได้ เราจบแล้วอะความพยายามที่ผ่านมาของเราในการรักษาตัวเองในการบริหารนู่นนี่ มันประกอบกับพี่ๆทีม ซี ดับเบิลยู ก็ support กันดีมากค่ะ ก็เลยรู้สึกว่าสนามนี้มันไม่ใช่แค่เราไปแข่ง แต่เราได้มิตรภาพได้อะไรมามากมายเลย ไม่อยากจะเชื่อแต่มันทำได้แล้วก็เลยประทับใจมาก เพราะอะไรที่ทำให้ตองจบในวันนั้น เพราะว่าไม่ยอมแพ้ อืม คือ มันมีหลาย ๆ ช่วงที่อยากจะยอมแพ้เหมือนกัน คุณหยุดพักไม่ได้แล้วนะตอนเนี้ย แต่ร่างกายมันแบบไม่ไหวแล้ว แต่คุณต้องไปต่อ มีคำเดียวเท่านั้นคือไม่ยอมแพ้ ต้องไม่ยอมแพ้ ไปต่ออีกนิด อย่าพึ่ง อย่าพึ่ง อย่างเงี้ยค่ะ ฝืนตัวเอง อีกนิดเดียวจะทำได้แล้ว อีกนิดเดียวจะทำได้แล้ว มาไกลขนาดนี้แล้ว จะยอมเหรอ อะไรเงี้ย ก็เลย เป็นแรงพุชตัวเองว่ายังไงก็ต้องจบ ถึงเราจะเจ็บขึ้นมา อาการจะกำเริบขึ้นมายังไงก็ต้องจบ อย่างเงี้ยค่ะ ก็จบจนได้